สวัสดีเพื่อนๆในช่องทุกๆคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FD Channel คลิปนี้ผมจะมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทยรวมถึงสรุปตารางคะแนนทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 6 มกราคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีก 1 กันก่อน เป็นเกมนัดตกค้างก่อนที่จะเก็บตัวเตรียมทีมชาติไทยทำศึกฟุตบอลเอเชียนคัพโดยเป็นเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์จากสัปดาห์ที่ 6 ที่เลื่อนมา คิกออฟเวลา 19 นาฬิกาแบงคอกยูไนเต็ดทีมจ่าฝูงของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 4 ของตาราง เกมนี้ในครึ่งเวลาแรกเกมค่อนข้างอึดอัด ทั้ง 2 ทีมดูเล่นกันแบบ play safe ด้วยกันทั้งคู่ จนมาถึงช่วงต้นครึ่งหลังเกมเริ่มเดือดมากขึ้น เจ้าบ้านบียูได้โอกาสส่งบอลเข้าประตูไปก่อนในนาทีที่ 54 จากลูกโหม่งของเอเวอร์ตันกอนซาเวส แต่ผู้ตัดสินมองว่าเจ้าตัวนั้นไปกดใส่คิมมินยอกในจังหวะขึ้นโหม่งเลยทำให้เจ้าบ้านช่วยได้ประตูขึ้นนำไป ก่อนที่อีก 3 นาทีถัดมามีจังหวะที่ทำให้แฟนบอลไทยเสียวไปตามๆกัน เมื่อสุภชัยใจเด็ดถูกยกเท้าสูงใส่ก่อนที่เจ้าตัวต้องปฐมพยาบาลกันอยู่พักใหญ่ โดยเจ้าตัวนั้นหัวแตกและต้องเย็บถึง 19 เข็มเลยทีเดียว แต่ก็ยังดีที่เจ้าตัวยังสามารถเล่นไปจนจบเกมได้ไม่น่าส่งผลกระทบต่อทีมชาติอะไร จากนั้นในช่วงทดเจ็บนาทีที่ 90 บวก 1 ธีราทรบุญมาทัน จ่ายบอลทิ้งที่ว่างให้กับเลออนเจมส์ก่อนที่จะหักเข้ากลางมาให้โกรานเข้าสิทธิ์ซัดประตูเข้าไปแบบไม่เหลือ ก่อนที่ในนาทีที่ 90 บวก 6 BU จะเหลือตัวผู้เล่น 10 คนทศวรรษลิ้มวัฒนเสถียรทำฟาวล์ใส่เลออนเจมส์โดยใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไป จบเกมเป็นทีมเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่บุกมายัดเยียดความพ่ายแพ้เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดได้สำเร็จไปด้วยสกอร์1-0 แล้วมาฟังบทสัมภาษณ์ของโกรานเข้าสิทธิ์ฮีโร่ผู้ทำประตูชัยในเกมนี้กัน
How do you feel because you come on second half and you score winning goal? How do you feel?
Yeah, to be honest, I feel sad because I couldn't help the team from the first minute today. I had a heavy night because I was sick, so but it's good at the end. I go like 5 minutes in, I scored this winning goal. But well done to these guys. They fight well from the first minute, and we come here to take 3 points, and we did our job.
ก็เมื่อคืนโกลันมีอาการป่วยครับเลยไม่ได้ช่วยทีมตั้งแต่แรกแต่ว่าพอเขาลงมา5นาทีอ่ะก็สามารถยิงประตูชัยได้เขาก็ดีใจแต่ว่าก็ต้องยินดีกับเพื่อนร่วมทีมด้วยที่ช่วยกันสู้กันมาแล้วทำให้เราชนะในวันนี้ได้ครับ
ครับ
And
ตั้งแต่หมดครึ่งแรกโค้ชมีการเพิ่มเติมแท็กติกอะไรให้กับเราบ้างถึงได้ทำประตูได้
On the half time break, did coach tell you what coach tell you so we can score second on the second half?
Oh, you don't need to tell me much. We work a <laughs> couple of months. I know already what he wants from me. So <laughs> he asked me if I can go in like last 5 minutes. I said yes, and it was good for us. I'm so happy for the team that we.
ก็ จริงๆโค้ชไม่ได้บอกอะไรมากครับ เพราะว่าซ้อมกันมาตั้งแต่นานแล้ว แล้วก็โค้ชก็ถามคนนั้นว่าลงมาช่วยทีมได้ไหม5 นาทีสุดท้ายแล้วเขาก็ลงมาช่วยทีมได้ก็ดีใจครับ
ครับสุดท้ายครับฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวบุรีรัมย์หน่อยครับ
Please say something to our Buriram fan.
Yeah, thank you very much for them. They support us every game. Doesn't matter if you play home or away. We always give 100% to them to make them happy, and I hope now they will have good holiday.
ก็ขอบคุณแฟนแฟนมากครับไม่ว่าจะเตะในบ้านนอกบ้านเขาก็มาเชียร์พวกเราตลอด แล้วก็หวังว่าวันนี้แฟนๆจะมีความสุขที่เราได้3แต้มครับ
Thank you.
Thank you.
Thank you ครับ
เรามาดูสถิติเกมคู่นี้ เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นทีมเยือนบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อย ถึงแม้เปอร์เซ็นต์การครองบอลจะเท่ากันที่ 50-50% แต่โอกาสยิงเป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าที่ 10 ครั้งยิงตรงกรอบ 4 ครั้ง ส่วนเจ้าบ้านบียูนั้นยิงไป 6 ครั้งและยิงไม่ตรงกรอบเลยในเกมนี้ เตะมุมทั้ง 2 ทีมมีโอกาสเตะมุมเท่ากันที่ 5 ครั้ง การฟาวล์เป็นแบงคอกที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ 14-12 ครั้ง ใบเหลืองแบงคอกโดนไป 5 ใบและยังมีใบแดงอีก 1 ใบ ส่วนบุรีรัมย์โดนใบเหลืองไปเพียงแค่ 2 ใบเท่านั้น ส่วนการผ่านบอลเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ทำได้เหนือกว่าที่ 406-399 ครั้ง เรามาสรุปตารางคะแนนหลังจบเลกแรกไปที่เรียบร้อยจ่าฝูงยังเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี 34 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ขยับมาเป็น 30 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นการท่าเรือ FC มี 29 คะแนน เท่ากันกับอันดับที่ 4 อย่าง BG ปทุมยูไนเต็ดที่มี 29 คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียการท่าเรือ FC ดีกว่า อันดับที่ 5 เป็นเชียงรายยูไนเต็ดมี 21 คะแนนมาที่โซนท้ายตาราง ตราด FC อยู่อันดับที่ 14 มี 16 คะแนน ชลบุรี FC อยู่อันดับที่ 15 มี 14 คะแนน และ PT ประจวบ FC ยังคงอยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 10 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 1 ประจำเลกแรก อันดับที่ 1 เป็นแฮบิตันโซเรสจากการท่าเรือ FC วูกุนยองจากวิเซโร FC และวิลเลียมมอตาจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไป 10 ประตูเท่ากันตามมาด้วยทางด้านของริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี FC เอจิว่ามาตินจากราชบุรี FC และสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่นำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ โดยทำไป 9 ประตูเท่ากัน มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีก 1 ประจำเลกแรก อันดับที่ 1 เป็นเซนลองกิวจากขอนแก่นยูไนเต็ดทำไป 8 แอสซิสต์ อันดับที่ 2 เป็นมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 6 แอสซิสต์ ตามมาด้วยบอลสตาเดลี่จากการท่าเรือ FC สารัชอยู่เย็นจาก BG ปทุมยูไนเต็ดเวเทพป้อมพันจากเมืองทองยูไนเต็ด จอมัตโจและเนลสันบุริยาจากสุโขทัย FC ที่ทำไปคนละ 5 แอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีทของเลกแรก ในศึกไทยลีก 1 อันดับที่ 1 เป็นศิวลักษ์เทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไป 9 คลีนชีทอันดับที่ 2 ปฏิวัติคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไป 8 คลีนชีทตามด้วยอันดับที่ 3 สรานนท์อนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดทำไป 5 คลีนชีท เรามาที่ทางฝั่งของฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้าง เป็นนัดที่ 18 ของฤดูกาล นัดแรกของเลกที่ 2 ในคู่วันเสาร์เริ่มจากคู่เร็วสุดคิกออฟเวลา 17:30 น.แพร่ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 11 ของตารางเปิดบ้านพบกับเกษตรศาสตร์ FC ทีมอันดับที่ 16 ของตาราง เกมนี้เจ้าบ้านทำได้อย่างคึกคัก ยิงประตูได้ 3 ลูกรวด จากแฮตทริกของแพทริกครูซที่เหมาคนเดียว 3 ประตูตั้งแต่ในครึ่งเวลาแรกในนาทีที่ 7 นาทีที่ 37 และจุดโทษในนาทีที่ 44 จบเกมแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปด้วยสกอร์แบบสวยหรู 3-0 มาที่คู่ 18 นาฬิกา ดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี ทีมอันดับที่ 12 ของตารางเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC ทีมอันดับที่ 9 ของตาราง โดยเกมนี้เป็นเจ้าบ้านที่ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากริคาโด ปีเรสในนาทีที่ 12 แต่ทีมเยือนกลับมาลงสนามในครึ่งหลังได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าและลงมารัวทีเดียว 3 ลูกรวด จากกิติพงษ์วงมาในนาทีที่ 51 เจษฎากรน้อยศรีนาทีที่ 74 และกุสตาวินโยยิงประตูสุดท้ายในนาทีที่ 75 จบเกมเป็นทีมเยือนสุพรรณบุรี FC ที่พลิกกลับมาบุกมาเอาชนะดราก้อนปทุมวันไปด้วยสกอร์ 1-3 มาที่คู่ 18 นาฬิกาอีกคู่หนึ่ง อยุธยายูไนเต็ดทีมอันดับที่ 6 ของตาราง เปิดบ้านพบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 7 ของตาราง เกมนี้เกมค่อนข้างจืดชืด เมื่อไม่มีฝ่ายใดสามารถทำประตูกันได้เลย จบเกมอยุธยายูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 0-0 มาที่คู่ 18:30 น.คอสตอมยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 17 ของตาราง เปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยา FC ทีมอันดับที่ 2 ของตาราง เกมนี้เรียกได้ว่าเป็นเกมสุดมัน หลังจากทั้งสองทีมยิงรวมกันไปถึง 5 ประตู โดยเป็นทีมเยือนที่ออกนำไปก่อน 3 ลูกรวดจากประตูของวีรยุทธ์ศรีวิชัยในทีที่ 25 เคนโตะนางาซากิในทีที่ 30 และยาเดลในทีที่ 41 กลับมาเล่นในครึ่งหลังเจ้าบ้านคอสตอมไล่มา 1-3 จากประตูของภัทรพลกลางโพสภานาทีที่ 48 และมาได้อีกหนึ่งลูกจากนราธิปเครือรัญญานาทีที่ 60 แต่หลังจากนั้นทำอะไรกันไม่ได้จบเกมคอสตอมยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับหนองบัวพิชยา FC ไปด้วยสกอร์ 2-3 มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา 19 นาฬิการะยอง FC ทีมอันดับที่ 5 ของตาราง เปิดบ้านพบกับกระบี่ FC ทีมอันดับสุดท้ายของตาราง เกมนี้เจ้าบ้านขึ้นนำเร็วตั้งแต่นาทีที่ 6 จากเดียโกชูลาป้า และมาได้ประตูหนีห่างเป็น 2-0 จากเทพิทักษ์ภูลจวงในนาทีที่ 33 จบเกมระยอง FC เปิดบ้านเอาชนะกระบี่ FC ไปด้วยสกอร์ 2-0 สรุปตารางคะแนนในศึกไทยลีก 2 ประจำคู่วันเสาร์ อันดับที่ 1 เป็นหนองบัวพิชยะ FC มี 37 คะแนน ตามมาด้วยอันดับที่ 2 นครศรียูไนเต็ดมี 36 คะแนน อันดับที่ 3 ระยอง FC มี 34 คะแนน เท่ากับนครราชสีมามาสด้า FC อันดับที่ 4 แต่ว่าลูกได้เสียระยอง FC ดีกว่า ไล่ลงมาที่โซนท้ายตารางชัยนาทฮอร์นบิลอันดับที่ 15 มี 13 คะแนน ตามมาด้วยเกษตรศาสตร์ FC อยู่อันดับที่ 16 มี 12 คะแนน คอสซอมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 17 มี 11 คะแนน และกระบี่ FC อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี 7 คะแนน มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีก 2 ประจำคู่วันเสาร์อันดับที่ 1 มีทั้งหมด 4 คนด้วยกัน ไล่ไปตั้งแต่วอนเนอร์หลุยเกรอสของจันทบุรี FC จูดี้แวร์ของพัทยายูไนเต็ด กุสตาวิโยของสุพรรณบุรี FC และนันทวัฒน์สวนแก้วจากนครศรียูไนเต็ดยิงเท่ากันที่ 10 ประตู ตามมาด้วยทางด้านของยูบยองชูจากเชียงใหม่ FC แมวิงลอเรนเซนและเดวิสันจากนครราชสีมามาสด้า FC รวมถึงเนลสันจากหนองบัวพิชยา FC ที่ทำไป 9 ประตูเท่ากัน มาสรุปผลในศึกไทยลีก 3 กันบ้างสัปดาห์นี้มีแข่งขันกันทุกโซน มาเริ่มกันที่คู่วันเสาร์ในโซนกรุงเทพและปริมณฑลกันก่อน ทหารอากาศ FC แพ้ AUA ตูแบงคอก 0-1 มหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตชนะพรามแบงคอก 2-1 มหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพชนะบัวระเวสสุปการ FC 4-3 ธนบุรียูไนเต็ดชนะนนทบุรีสบุญมีฤทธิ์ 2-1 สรุปตารางคะแนนของศึกฟุตบอลไทยลีก 3 โซนกรุงเทพและปริมณฑลอันดับที่ 1 เป็นบางกอก FC มี 41 คะแนน ตามด้วยอันดับที่ 2ธนบุรียูไนเต็ดมี 36 คะแนนมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพอยู่อันดับที่ 3 มี 36 คะแนน ตามมาด้วยสมุทรสาครซิตี้อันดับที่ 4 มี 32 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันออก RBRU จันทบุรียูไนเต็ดแพ้สอรฟ FC 1-2 กองเรือยุทธการเสมอ BFB พัทยาซิตี้ 1-1 บ้านค่ายยูไนเต็ดชนะสายมิตรกบินยูไนเต็ด 1-0 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออก อันดับที่ 1 บ้านค่ายยูไนเต็ดมี 24 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นบวกแดงยูไนเต็ดมี 21 คะแนน อันดับที่ 3 เป็นสายมิตรกบินยูไนเต็ดมี 19 คะแนน อันดับที่ 4 เป็นราชนาวีมี 18 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคเหนือ โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยาชนะอุตรดิตถ์ศักดิ์สยาม 3-1 เขลางยูไนเต็ดแพ้กงไกรราชยูไนเต็ด 3-4 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคเหนือ อันดับที่ 1 พิษณุโลกยูนิตี้มี 23 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดมี 21 คะแนน อันดับที่ 3 โรงสีแม่ใจธนโชติวัฒน์พะเยามี 21 คะแนน อันดับที่ 4 อุตรดิตถ์ศักดิ์สยามมี 18 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคอีสาน ยโสธร FC แพ้ศรีสะเกษยูไนเต็ด0-1 อุดรยูไนเต็ดแพ้เมืองเลยยูไนเต็ด0-1 ขอนแก่น FC ชนะราศีสไลยูไนเต็ด2-1 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคอีสาน อันดับที่ 1 เป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมี 35 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นมหาสารคาม SBT มี 31 คะแนน อันดับที่ 3 สุรินทร์ซิตี้มี 28 คะแนน อันดับที่ 4 อุดรยูไนเต็ดมี 27 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคใต้ เวียงสะสุราษฎร์ซิตี้แพ้สงขลา FC 0-2 ปัตตานี FC ชนะตรัง FC 3-0 นรายูไนเต็ดชนะ PT สตูล 3-0 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคใต้ อันดับที่ 1 สงขลา FC มี 34 คะแนน อันดับที่ 2 เป็นปัตตานี FC มี 31 คะแนน อันดับที่ 3 พัทลุง FC มี 27 คะแนน และอันดับที่ 4 นารายูไนเต็ดมี 22 คะแนน มาที่ผลการแข่งขันของโซนภาคตะวันตก ชัยนาทยูไนเต็ดแพ้อ่างทอง FC 0-3 สระบุรียูไนเต็ดชนะทัพหลวงยูไนเต็ด 2-0 ลพบุรีซิตี้แพ้กาญจนบุรีซิตี้ 0-1 สรุปตารางคะแนนของฟุตบอลไทยลีก 3 โซนภาคตะวันตก อันดับที่ 1 เป็นอ่างทอง FC มี 27 คะแนน ตามด้วยอันดับที่ 2 มหาวิทยาลัยปทุมธานีมี 24 คะแนน อันดับที่ 3 ลพบุรีซิตี้มี 21 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 4 กาญจนบุรีซิตี้ที่มี 21 คะแนนเท่ากัน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทย ทั้งไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และไทยลีก 3 ประจำวันเสาร์ที่ 6 มกราคมทุกคู่ทุกสนามนะครับผมท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทย 59 บาทต่อเดือน 500 บาทต่อฤดูกาล พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท สมัครและไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไร ก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ